มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้าๆมาตกปลากันที่ บึงลาดหลวงนะครับผม ก็วันนี้ผมถ่ายย้อนแสงนะฮะ พอดี <laughs> มันมีร่มตรงนี้ก็เลยจอด อ่า ทำทำการตรงนี้เลยครับผมพื้นที่ใช้สอยเยอะ ครับผม ก็มาสายแล้วครับ เก้าโมงครึ่งแล้วก็ขอลงเหยื่อเลยนะครับผมปั้นเหยื่อไว้แล้วครับผม เอาเหยื่อเก่าลงก่อน เหลือเหยื่อเลย ปลามันดึง ปลาขยงมันดึง ปลาขยงมันดึง เก็บปลาอะไรวะเนี่ย ก็ได้ยี่สกได้ปลานี่อยู่นะเนี่ย เก็บปลา กะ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  <laughs> แต้มแรกครับผม กำมังครับผม กำมังไซส์สวยครับ เห็นมันใหญ่เลย อื้อหือ อื้อหือ ปลาอะไรเนี่ย ขยะหรือเปล่าเนี่ย ขยะหรือเปล่า อืมขยะ น่าจะติดขยะครับผม กี้ไม่ยอมวัด <laughs> หนักตึงเลย นานติดขยะทั้งขยะทั้งปลาเลย <laughs> ทั้งขยะทั้งโอ้ปลานี่วะ ติดปลา มันติดทั้งหางทั้งหัว <laughs> ตะเพียนไซส์สวยไซส์ใหญ่เลย อู้ <laughs> เพียนไซส์ใหญ่ครับผม ไซส์สองตัวโลมั้งเนี่ย ไซส์ใหญ่เป้งเลย ติดทั้งหางทั้งหัวคิดว่าโดนขยะซะละ ครับผม ประมาณนี้ครับ <laughs> อ้วนปุ๊กเลย เอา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  หยดแล้วโอ้ มาแล้วครับผมมันก็กินอยู่เลย <laughs> กินจัดกินจัด โอ้ตะโกกเล็ก แต่ไม่มีชะโด แล้วครับผมตะเพียน เพียนและโกกเล็กครับผมของตัว <laughs> โอเคครับผม โอ้กำมัง เอาเอาเอา เอา โอ้สองตัวเลยมา สองตัวเลยครับผม ปลาทูครับ ขยงกับปลามังอะตัวใหญ่ๆเลย พัดไซมา อันนี้ก็ดึงอีกแล้ว โอ้ไม่อยู่มั้งนี่ อยู่ป่ะไม่รู้ ไม่อยู่ มาแววตัวเดียววันนี้ ตะโกก โกกไซส์เล็กครับผม มาเรียงกันเลยครับโอ้ย ไม่อยู่ <laughs> หลุดก่อนหมดลีลา อยู่อยู่อยู่ โกกจริงด้วย โกกครับผม โกกครับผม อืม แต่ที่สวยอย่างนั้นเลยมาเอ้ย ครับผมสองตัวไซส์สวยเลยครับผม โกกไซส์สวยครับ อ๋อพันคันที่สองนู่นหรือเปล่า พันกันเปล่า ครับผม ปึ๊บโอ้นี่ปลาทู <laughs> มาอีกแล้วของชอบ สามตัวแล้วครับเบ็ดสองคันสามตัว นี่อีก ครับผม ตะโกกกำมังขยงครับ รับแขกที่นี่ คันไหนบ้าง สำคัญเลยเหรอ คันไหนมั่ง คันไหนมั่ง อืม แสดงว่าที่เหลือเหยื่อหมดแล้วเนี่ย โอ้ ตะกก ทั้งวันเลยตะกก โกกมังโกกมังแหยง โกกครับผม <laughs> น้ำอะไรเนี่ย
น้ำเปล่า
ทำไมมันออกยังไงไม่รู้อะ
ทุกคนกับน้ำโค้กมาเช้าไง คันที่สามเลย แดแดแดมันจะไม่ให้ปลาพักเลยไงวะน่ะ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ใหญ่ไปไปไป อู้ ประมาณสายยี่สิบ โอ้ ใส่ยี่สิบ ใส่ยี่สิบ กำมังบึงลาดหลวงอะ ประมาณสองน้ำขีด ใจจริงๆ โอ้โห ตะเพียนครับผมตะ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 เพียนครับผม ใช้สวยครับ ต้มเค็ม ไข่ก็ไม่มี ไข่ไปไหนหมดอ่ะ
ดัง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 นั่นดังอยู่ดังอยู่เร็วเร็วเร็วนั่นนั่นนั่น
นะ เนี่ย ป่าอะไรตะโกกมั้ง ลกดัง นั่นลกดังแล้ว
อู้กระโดดน้ำ
โดดที่ไหนอ่ะหลุดแล้วมั้ง นั่นนะของเขาดึงแล้วนะวิบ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 แล้ว ปลาอะไรครับผม ตัวไม่ค่อยใหญ่นะ อาจจะตะโกกหลุดแล้วมั้งเนี่ยหลุดแล้ว โอ้ หลุด มันหลุดตรงนี้ อืม ปลาอะไร ตะตะตะ ตะตะ ตะตะ ตะ ตะ โอ้ตะโกก โกกไซใหญ่อยู่ <laughs> มาแล้วครับผมตะตะตะโกกครับผมไซสวยเลยฮะ ไซสวยๆครับผม โอ้ หลุดหมดแล้วมั้ง บ้องแบงเลย โกอีกแล้ว โอ้ไซส์สวย โกครับผม ไซส์สวยๆเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่งแล้วครับผม ก็ เงียบมาตั้งแต่บ่ายโมงนะฮะ เพราะว่าฝนมันตั้งเขามาแล้วลมก็แรง ก็เลยเงียบเลย ก็เพิ่งมาได้เมื่อกี้ฮะ วัดได้ ล่าสุดก็เลยขอปิดคลิปเลยครับผม ก็ดูแต้มกันเลย วันนี้ปล่อยเยอะไปฮะ เพราะว่าไซส์มันเล็ก ไซส์มันเล็กไปก็เลยต้องปล่อย ไซส์นี้พอพอได้ก็เอาไว้นะ ก็จะมีตะเพียน กำมัง แล้วก็ตะโกกปลารับแขก แล้วก็ปลาขยงฮะในนู้น ในถัง นี่ก็ทำกินได้ฮะ เอาไปแค่พอ ทานฮะ ปลาขยงก็ไซส์ใหญ่ฮะ ตายแล้วนะครับผม เนี่ย ไซส์ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือ โอเค ขยงก็ได้ไม่เยอะฝั่งนี้ ถ้าจะเอาขยงเยอะก็ฝั่งนู้นฮะ อีกฝั่งหนึ่ง ติดเลย
เนี่ย
เที่ยงเหรอ
สวยนะ
อืม
นั่นไง
โอ้ย ยังตะโกก
ไปเรื่อย
ยังตะโกกเข็ดแล้ว มีน้าได้ไซส์ใหญ่อยู่นะตะโกก ไซส์ครึ่งโล ผมก็ประมาณนี้ หลุดไปไม่รู้ปลาอะไรฮะดึงแฟบน่าจะตะโกกนี่แหละ ครับ ครับผมเอาแค่พอทานนะครับผม ได้ประมาณนี้ ไปลาบไปก้อยไปทอดนะฮะ ผม โอเคครับผมที่นี่ก็เป็นบึงลาดหลวงนะฮะ ผมเรียกแต่บึงลาดหลวงนะแต่ว่าคนอื่น ถ้าคนที่ทราบอยู่ก็ สำนักสงฆ์ลาดหลวงอย่างนี้ฮะติดกัน ก็พิกัดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้ก็มา แบบไม่ได้ตั้งใจมาเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวมาต้องมานอนคืนนะบรรยากาศดีที่เนี่ย ประมาณบ่ายสามนี่ก็แดดร่มลมตกฮะไม่มีแดดแต่ว่ากลางวันร้อนนะร้อนมากเลย อ่าอยู่ใต้ต้นไม้ยัง ร้อนฮะ ต้นไม้ก็มีมีปลาปลาย <laughs> พออยู่ได้ครับผม โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เช่นเคยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับ ผม ไทยแลนด์ฟิชชิ่ง นะครับผม เอาเจ้าถิ่นมา <laughs> โอเคโอเคจะกลับบ้านแล้วแหมอย่ากัดกันปิดคลิปก่อน <laughs> โอเค หมาหนีกันมาครับครับผม โอเคครับผมถ้างั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เช่นเช่นเดิมครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้อ่าทำ คลิปดีๆต่อไปครับผมโอเคครับผมจากด้วย บรรยากาศดีๆที่นี่ครับผมสวัสดีครับ
ทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้
ครับ
ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง แต่ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ